สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็ได้เวลาทำมาหากินกันต่อนะครับ วันนี้ก็นะครับเป็นวันดีนะวันหวยออกนะครับผม1 ธันวานะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงนะครับ58 นาทีนะครับ วันนี้เราก็มากับสายฝนนะครับผม สายฝนโปรยปลายนะครับ ตกไม่มากนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะนะครับไปขึ้นของกันนะครับ น่าจะเป็นพริกนะครับผมวันนี้ไปตลาดไทนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรพ่วงมาหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นตะกร้านะครับผมมาข้างหลังรถแล้วนะครับผม76 ใบนะครับผมเอาไปลงตลาดไอยรานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตะกร้ามาแล้วนะครับแต่เราจะไปขึ้นของเพิ่มนะครับ ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปขึ้นอีกกี่ที่นะครับผมแต่ตอนนี้มีมาหนึ่งที่แล้วก็คือ เป็นพริกนะครับผมบ้านหัวเรือนะครับผมจังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นพริกกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้นะครับเราจะได้ของมากน้อยสักแค่ไหนนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศนะฝนตกโปรยปรายนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม ขัดยางซะเงาเลยนะครับแต่ก็ออกมาเจอฝนนะครับ เรื่องปกติครับผมของรถบรรทุกนะครับผม หลีกเลี่ยงสภาวะ ไม่ได้นะครับผม ยังไงก็ต้องไปนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันมาแล้วนะครับผม ไปแล้วครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอพริกอีกนะครับผมตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดนะครับ ตอนนี้ลมก็แรงมากนะครับผม อาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพริกกันนะครับผมว่าพริก ที่เราได้มาเป็นยังไงบ้างตรงนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นพริกนะครับพริกเขียวนะครับผม พริกเขียวนะครับ มันเป็นพริกเขียวตัวนี้เป็นพริกหยวกครับผม เห็นบอกว่าตลาดไทนะครับผม ตลาดไทป้ายเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ออกไปตลาดไทกันนะครับ ตอนนี้ก็รอของมาเพิ่มนะครับแต่ของก็มาแล้วครับผม ยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ ว่าขึ้นเสร็จจะได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับผม
นี่ครับขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ของมานะครับ2 ตันกว่านะครับตั้งพริกหยวกพริกเขียวนะครับผม ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเซเว่นนะครับ ซื้อของนะครับ ผมไล่เชือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมกาแฟนะครับ ขนม น้ำนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้ออกเดินทางกันนะครับ ของก็ไม่เยอะนะครับเที่ยวนี้ที่สูงสูงเพราะมีตะกร้าปูพื้นนะครับ นี่ครับ เบาๆครับผม2 ตันนะครับ วิ่งสบายๆครับผม นี่ครับ ด้านหน้านะครับผม สูงที่สูงสูงเพราะตะกร้านะครับ เดี๋ยวไงแล้วเรามาออกเดินทางกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะ ดึกก่อนนะครับผมยังไงแล้วเราออกเดินทางเลยครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดไทแล้วนะครับผม หลังจากที่เราวิ่งกันมานะครับ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:07นะครับผม เราจะมาเข้าตลาดเลยนะครับผม ไปลงของกันครับ ถ้าเรามาเช้าก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามาเช้าก็รถจะไม่เยอะนะครับที่เราลงของนะครับ แต่ถ้าเรามาสายนะครับรถก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ในที่ที่เรา จะไปลงของกันนะครับผม เพราะว่ารถมันจะ ซอยมันจะแคบนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเข้านะครับ ผมที่เก็บตังค์นะครับ ค่าลงของนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าที่เก็บตังค์กันนะครับ เราจะจ่ายตังค์กันก่อนนะครับ พริกของเฮียหนุ่มครับ เดี๋ยวเราจะกลับรถนะครับผม ไปลงของกันนะครับ ไม่ครับพริกครับ เราต้องกลับรถที่วงเวียนนะครับ เพื่อที่จะไปตลาดผักนะครับของผมนะครับ เดี๋ยวจะไปลงที่ตลาดผักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถจะแน่นไหมนะครับผม ตลาดก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเลยตลาดผักนะครับผมลานผัก ผักเหนือผักอะไรก็จะมาตรงนี้นะครับผม ลานผัก มีทุกอย่างนะครับผมผักบ้านผักเหนือผักอะไรนะครับผม ครบเซตนะครับเกี่ยวกับเรื่องผัก ลานตรงนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเข้าไปแล้วจะ มีรถเยอะหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่เยอะครับเพราะว่าเรามาถึงเช้า แล้วยังไงผมขออนุญาตลงของก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดอายาลานะครับ ห้องน้ำนะครับ เราก็มาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็รองานกลับนะครับผม เห็นเมื่อเช้าลูกพี่โทรมาบอกว่าน่าจะได้ใส่ผลไม้รวมกับนะครับ เป็นผลไม้รวมกับอุบลนะครับผม ตอนนี้เราก็นอนนะครับเพิ่งตื่นนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลานะครับผม 10 โมงนะครับ นอนตั้งแต่ตี 5นะครับผม เดี๋ยวไงแล้วเดี๋ยว เราก็จะไปอาบน้ำนะครับ กินข้าวนะครับผม เตรียมตัวนะครับออกเดินทางกันนะครับผม ไปขึ้นของต่อนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ได้ดูกันนะครับผม ดูเพื่อความสนุกนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ